ว่ากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องของยูฟัน
ค่ะ
มีประเด็นน่าสนใจนะครับทุกผู้ชมครับไปเริ่มที่เมื่อวานนี้ด้านหนึ่งเนี่ยเครือข่ายแชร์ยูฟันซึ่งก็หมายถึงเครือข่ายสมาชิกของยูฟันสโตร์ประเทศไทย มากกว่า100 คน รวมตัวกันเข้าร้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยระบุว่าการทำธุรกิจของบริษัทยูฟันนั้นไม่ผิดกฎหมาย ประชาชนที่เป็นสมาชิกของยูฟันสโตร์ประมาณ100 คนมาที่สตช.โดยระบุว่ามาให้กำลังใจพนักงานของบริษัท
ที่ถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกงประชาชนค่ะ
มอบหมายให้นายนทีธีระโรจนพงศ์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของยูฟันสโตร์จำกัด
เขายื่นหนังสือร้องเรียนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะเพื่อจะชี้แจงเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะคะว่าทางบริษัทนั้นทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้หลอกลวงประชาชนตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ โดยขณะนี้กลุ่มของสมาชิกคุณนทีบอกว่ามีอีกจุดหนึ่งที่ไปรวมตัวกันก็คือลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะแล้วก็ไปรวมตัวกันที่วัดปทุมวนารามอยู่ฝั่งตรงข้ามรอให้คุณนทีเข้าไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับตำรวจ
ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนที่รวมตัวกันอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับแสดงจุดยืน หนึ่งในตัวแทนก็คือคุณณประภัส หรเกียรติระบุว่าหลักฐานที่สคบออกใบอนุญาตให้ใหม่เนี่ยมีแล้ว ตั้งข้อสังเกตว่าการที่มีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียน เป็นเพราะการเสนอข่าวด้านเดียว โดยยืนยันว่ายูฟันประเทศไทยดำเนินกิจการซื้อขายสินค้าในกลุ่มสมาชิกไม่มีการระดมทุนหรือบังคับเรียกค่าสมาชิก และไม่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายยูฟันในต่างประเทศ ขณะนี้กฎหมายประเทศไทยยังไม่ครอบคลุมการทำธุรกรรมค้าขายผ่านออนไลน์ ขณะที่ก็ยังยืนยันว่าเว็บไซต์ของยูฟันก็ยังเปิดให้บริการตามปกติ ขณะที่ตัวคุณณที ประธานกลุ่มเกย์การเมืองซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกซึ่งมารวมตัวกันที่วัดปทุมตรงข้ามสตช.อ่านจดหมายเปิดผนึกถึงผบ.ตร.ยืนยันว่าการทำธุรกิจของบริษัทยูฟันได้รับการรับรองจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคที่ออกใบอนุญาตให้แล้ว ขณะเดียวกันสมาชิกของบริษัทส่วนใหญ่กังวลว่าจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงประชาชน
จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความยุติธรรมกับสมาชิกในฐานะผู้เสียหายส่วนกรณีที่ผู้บริหารบริษัทยูฟันชาวมาเลเซียยืนยันว่าไม่ได้ทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่หรือกระทำผิดในลักษณะฉ้อโกงในประเด็นนี้คุณณทีในมุมของตัวแทนผู้ที่มาร้องเรียนเนี่ยนะคะบอกขอเรียกร้องให้ผบ.ตร.ทบทวนและหาวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยการเจรจาเพื่อลดความเสียหายต่อประชาชนจะได้ข้อสรุปที่ดีร่วมกัน
นี่ยังถือป้ายเงินยูโทเก้นถือป้าย I love ยูฟันกันเยอะแยะเลยเนี่ยนะฮะ ไปฟังเสียงสมาชิกบางส่วนตรงเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้ครับ
ผู้บริสุทธิ์นะคะเราไม่ได้เสียหายนะคะจากการที่เราเป็นสมาชิกยูฟันนะคะเราไม่เคยเสียหายใช่ไหมคะไม่เคย แต่ว่าวันนี้เนี่ยพวกเราเสียหายนะคะจากการที่ข่าวได้ประโคมออกไปนะคะทำให้เราไม่มีที่ยืนทางสังคมค่ะยูฟันไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่ทุกวันนี้บริษัทยังเปิดดำเนินการนะคะแล้วพวกเราทุกคนที่ จะสามารถถอนเงินจากบริษัทยังสามารถถอนได้อยู่ตามปกตินะคะเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถทำการสมัครได้เนื่องจากทางภาครัฐนะคะได้อายัดบัญชีแล้วก็ยุติการดำเนินการของพวกเราในประเทศไทยทั้งหมดนะคะแต่ว่าในต่างประเทศนะคะเรายังทำการซื้อขายกันเป็นปกติเพราะดังนั้นแล้วในพอร์ตนะคะในตารางซื้อขายยังมีการซื้อขายอยู่ตลอดเวลาเราเป็นธุรกิจข้ามชาติแต่ไม่ใช่อาชญากรข้ามชาติค่ะทุกคนที่มาในที่นี้มีใครโง่ไหมคะ มีใครถูกหลอกมาไหมคะ นะคะทุกคนเป็นนักธุรกิจนะคะมีเงินนะคะมีสมองค่ะไม่เคยมีใครโดนถูกหลอกนะคะ
ขณะที่หนังสือพิมพ์คมชัดลึกรายงานข่าวนะครับว่ามีผู้ประสานงานจากยูฟันกรุ๊ปในประเทศไทยส่งจดหมายเป็นอีเมลไปยังสำนักข่าวต่างๆในประเทศไทยระบุว่า
เนื่องจากขณะนี้เกิดกระแสความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงหลายประการจากกรณีที่มีการดำเนินคดีกับกลุ่มยูฟันในประเทศไทยซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อเครือข่ายธุรกิจของยูฟันที่มีอยู่ทั่วโลกกลุ่มยูฟันกรุ๊ปจึงมีความประสงค์ขอเรียนเชิญสื่อมวลชนร่วมสัมภาษณ์นายดาโตะแดเนียลเทประธานบริหารกลุ่มยูฟันกรุ๊ปณประเทศมาเลเซียเกี่ยวกับรูปแบบธุรกิจในกลุ่มยูฟันกรุ๊ปรวมถึงข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในวันที่ 22 เมษายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะโดยมี รัตนรัตน์ประเสริฐศรีนักลงทุนอิสระผู้ที่เข้าใจแพลตฟอร์มของ UToken อย่างลึกซึ้งจะมาร่วมอธิบายในรายละเอียดโดยบริษัทเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
นั่นแหละ คงจะจำได้นะครับถ้าชื่อนี้เนี่ยก็แปลว่าที่เคยมีการออกคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่นั่งอยู่บนโต๊ะนั่นแหละฮะ มีจดหมายเชิญชวนสื่อสารมวลชนในประเทศไทยให้ไปพูดคุย กับ
สัมภาษณ์กับดาโต๊ะแดเนียลเท
ดาโต๊ะแดเนียลเช ประธานบริหารกลุ่มยูฟันกรุ๊ปณประเทศมาเลเซีย เกี่ยวกับรูปแบบธุรกิจในกลุ่มยูฟันกรุ๊ป นี่ฮะ นี่เป็นความเคลื่อนไหวจากด้านของยูฟัน